ครับผมสวัสดีครับผมมื้อนี้มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาบอกว่าก้อยของแปลกๆหรือลาบของแปลกกับ มันแบบว่า หลายแล้วเฮามาเบิ่งว่ามื้อนี้ขอเป็น ลวกหรือเฮ็ดต้มแห้ง จิ้มแจ่วนะครับผมเนาะไปจัดครับผม ตามคำเรียกร้องตามคำขอนะครับผม เบิ่งหยังก็มากมายหลายแบบเมนูนะครับผมลองเป็นเมนูนี้นะครับเนาะลองเบิ่ง ก็เลยจัดตามคำขอครับผมไป ข้าตะไคร้ไปไปกดลงครับผม นี่ เขาจะเฮ็ดเป็นต้มจิ้มแหละแต่ว่า บ่ต้องเฮ็ดแบบนั้นแต่ผมจะเฮ็ดเป็นลวกจิ้มนะครับเนาะ มันจังมีรสชาติหน่อยนึงเปื่อยนะครับเนี่ยยุ่ยเลยนะครับผม เฮ็ดแจ่วเปรี้ยวแจ่วขมไปก็ มันก็สุดเท่านั้นแล้วเนี่ยครับผมหนังงัวด้วยครับเนี่ย ยุ่ยๆขามีแกงใส่ผักขี้เหล็กคือยิ่งแซ่บนะครับเนาะ <laughs> แหวกแนวอีก นอกเรื่องนอกเรื่องนี่ครับผม โอ้สุดยอดสุดยอดเมนูนี้ครับผม ลวกทรงเครื่องดีกว่า เขาเนื้อเขาหนังดีครับผม มาครับลงหม้อครับผม นี่ ของแซ่บต้องลาบยโสซิ่งครับผม นี่ชูรสครับผมขาดไม่ได้ครับผม เพิ่มความนัวเข้าไปน้ำปลาครับผม กี่เพี้ยสองจองครับผม ตามด้วย บักพริก ลงเตาลงเตาครับผม โอเคโอเคให้มันเดือดสุกครับเดี๋ยวจะใส่จานครับผม ครับเฮ็ดน้ำจิ้มครับผมมีเปรี้ยวมีขมนะครับเนาะอันดับแรกเขาจะเฮ็ดเป็นจิ้มขมนะครับผมไปพร้อมกันเลยรอบเดียวนะครับเนาะ ขี้เพี้ยครับผมแล้วก็ดี น้ำปลา นี่แล้วก็น้ำมะนาว ครับ ตามด้วย พริกผงครับผม เฮ็ดพร้อมกันเลยครับ ข้าวคั่วครับผม ชูรสครับผมขาดไม่ได้ ตบด้วย น้ำมะนาวลงไปอีกครับผมนี่คือเป็นการแจ่วเปรี้ยวแจ่วขมนะครับผมนะครับผมนี่ ไป มาครับผมนี่ ฮ้อนฮ้อนนุ่มๆกรึบๆไปลงจานลงถาดครับผม เพิ่นสร้างต้มต้มแห้งจิ้มนะครับผมตัวผมเผ็ดแหวกแนวนะครับเนาะ เฮ็ดแบบนี้มันจีเขาเนื้อเขาหนังแซ่บกว่าครับผม สดน้ำก็แซ่บครับผม เนาะนี่ ของแท้ ต้องลาบยโสซิ่งกมสิบสองนะครับเด้อ ขาเข่าครับผมขาเข่าเลยมาเก็ตวิลเลจมาสองร้อยเมตรครับผมลอดใต้สะพานแยกกิ่งแก้วมาครับ ติดสายเลยร้านอยู่คันไรทางครับตรงข้ามกับซัมมิตก่อนถึงเชียงกงนะครับผมมาเรียบร้อยของแท้แน่นอนน้ำจิ้มเปรี้ยวน้ำจิ้มขม นะครับผม อนุญาตวางนะครับเนาะมา ไปไปดูไปทีมงานปิดท้ายรายการ อืมเออฮ้อน เอาครับทีมงานครับ ลงใส่อะไรเนี่ยเอาพี่ตั้มถือดีครับครับอ้าวปิดท้ายรายการ เอฟ ซี เพิ่งขอแบบต้มแห้งลวกจิ้มที่ว่าผมเฮ็ดเป็นลวกไปเลยเลยจัดให้ นี่ ของแท้แน่นอนนี่ทีมงานครับผมของแท้ปิดท้ายรายการ วี พี ครับผม จัดไป